สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม USB Display Client for Windows นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับจากเว็บไซต์นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูใน guideline ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Help ที่อยู่ทางด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อของ guideline นะครับ มีการแนะนำนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน OS ต่างๆ ในที่นี้เราจะเข้าไปดาวน์โหลดในส่วนของ PC นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีลิงก์นะครับที่เป็น address ตรงนี้นะครับ เราให้เรานำไปพิมพ์นะครับ ลงบนเบราว์เซอร์นะครับที่อยู่ใน Windows ของเรานะครับ เราก็จะไปดูในส่วนของ Windows Client นะครับที่เราจะต้องดาวน์โหลดนะครับแล้วก็คลิกปุ่มดาวน์โหลด หลังจากที่กดปุ่มดาวน์โหลดเข้าไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะได้นะครับ การดาวน์โหลดไฟล์นะครับที่เป็นนามสกุลจุด zip นะครับ นะฮะที่เป็นนามสกุลจุด zip ตรงนี้นะฮะเราจะต้องแตกไฟล์ตรงนี้เนี่ยออกมาก่อนนะครับ หลังจากที่แตกไฟล์มาแล้วเราก็จะเห็นไฟล์ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะเรียกโปรแกรมนั้น เราก็จะต้องไปตั้งค่าในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi ของโน้ตบุ๊กของเราก่อนนะครับ โดยการที่เข้าไปเรียก Wi-Fi ขึ้นมานะครับ แล้วก็สแกนหาสัญญาณนะครับ Wi-Fi ของ QuickShare ที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อ ในที่นี้ต้องการที่จะเชื่อมต่อกับ QuickShare ที่มีชื่อว่า R201 ตัวนี้นะครับ หลังจากที่คลิกเข้าไปแล้วถ้าหากว่ามี password นะครับ ก็ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง password นั้นเราสามารถดูได้จากหน้าแรกของ QuickShare นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นโชว์นะครับว่า Connect เสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นนะครับเราก็ไปเรียกโปรแกรมนะครับที่มีชื่อว่า Wi-Fi Display นะครับที่เราแตกไฟล์มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่เรียกแล้วนะครับ เราจะเห็นชื่อของ QuickShare ที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อนะครับเราก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับมันจะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับก็มี Connect กับ Mirror นะครับในที่นี้กด Connect ครับ หลังจากที่กด Connect เข้าไปแล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะส่งสัญญาณภาพนะครับไปยังจอทีวีโดยการกด Mirror ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูวิดีโอกันสั้นๆนะครับวิธีการที่จะส่งภาพนะครับ หลังจากที่เรานำโน้ตบุ๊กนั้นเชื่อมต่อกับสัญญาณของตัว QuickShare แล้วนะครับเราก็กดปุ่ม Mirror ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการส่งสัญญาณภาพขึ้นไปบนจอทีวีหรือว่าโปรเจคเตอร์นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะยกเลิกในการส่งสัญญาณภาพนะครับ เราก็เพียงแต่ไปกดปุ่มนะครับตรง USB Display Client ตรงนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะมีหัวข้อขึ้นมาว่า Disconnect กับ Dismirror ให้กดปุ่ม Disconnect นะครับ ก็จะเป็นการหยุดการส่งภาพนะครับ ก็ขอจบวิธีการใช้โปรแกรม USB Display Client for Windows แต่เพียงเท่านี้ครับ